สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับแม่องุ่นและน้องบิวตี้เช่นเคยนะคะ วันนี้ เราก็จะมีแนวทางฮานอย VIP นะคะ ประจำงวดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแบ่งปันกันจ้าเมื่อวานนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ของเราหลุดไปนะคะ หลุดไปทั้งสองนอยเลยนะคะ แล้วก็ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อของวันนี้เลยนะคะ ใครที่โชคดีได้รางวัลไปเมื่อวานนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่พลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการตัดสินใจทุกครั้งด้วยนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ท่าน เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เราสนับสนุนให้ท่านอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลตามรัฐนั้นๆเท่านั้นนะคะ ของเวียดนามของฮานอยเท่านั้นนะคะ มาค่ะ วันนี้ในตารางของเรานะคะก็จะมี หนึ่งศูนย์เก้า และ เจ็ดแปด ค่ะ วันนี้ตัวเลขค่อนข้างน้อยนะคะ ในตารางสามารถสามารถนำชุดอากำลังวันมาประกบคู่เพิ่มอีกได้เลยนะคะทุกท่าน หรือบางครั้งนะคะในกำลังวันเนี่ยเขาอาจจะจับคู่กันเองนะคะก็ได้นะคะ ก็ให้พิจารณากันเอานะคะ วันนี้ชุดเด่นวิ่งรูดของเรานะคะ ก็จะมี หนึ่งเก้าแปด กำลังวันนะคะ เจ็ดหกสองห้า และชุดสองตัวของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปด แปดศูนย์ แปดเจ็ด และ ศูนย์เจ็ด ค่ะ และชุดสามตัวของเราในวันนี้นะคะ หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์เก้าแปด หนึ่งแปดเจ็ด สองเก้าศูนย์ ขออภัยนะคะ เก้าหนึ่งห้า สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่องุ่นและน้องบิวตี้ด้วยดีเสมอมานะคะหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่องุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะที่สำคัญเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆของทางช่องของเรานะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe พร้อมกับกดเป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ